สว่างดีมากๆเลยนะครับ สำหรับไฟหน้ายี่ห้อ GPNE รุ่น R3 ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พอดีซื้อสินค้ามาใหม่นะครับ จะเป็นหลอดไฟหน้า LED ยี่ห้อ GPNE นะครับ ขั้ว H4 ไฟเข้าไปเป็น 12 โวลต์ อยู่ที่ประมาณแสง อุณหภูมิสีอยู่ที่ 6,000K นะครับ จะออกแสงสีขาวนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไฟหรี่ ชุดนี้เซตนี้จะแถมมาครับ เดี๋ยว เรามาลองมาดูข้างในว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เขามีอะไรมาให้บ้าง พอเปิดกล่องออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมนนวลคู่มือการติดตั้ง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขั้วหลอดไฟครับ ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นหัวปลั๊กสำหรับ H4 นะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาใส่กับ Tiger รุ่นแรกนะครับ Tiger ตัว 5L เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จ จะพาไปรีวิวนะครับ ว่าแสงไฟ เขาจะสว่างหรือเปล่า เพราะว่าตัวเก่านี่ก็คือที่มาพร้อมรถ เริ่มเหลืองครับ มันเหลือง เหลืองแล้วมันไฟไม่ค่อยสว่างก็เลยซื้อตัวนี้มาใส่นะครับ เห็นเขาบอกว่าสว่างมาก สว่างกว่าพวก Philips ตอนแรกกะว่าจะซื้อ Philips คราวนี้เขาบอกว่าตัวนี้สว่าง สว่าง ด้านข้างก็ออกได้ดีกว่า แล้วก็แสงก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ยอมเสีย ซื้อในพวกรุ่นดีๆ ราคาแพงๆนะครับ ไม่ซื้อรุ่นถูก เพราะว่า เขาบอกว่ารุ่นเนี้ย จะไม่ แสงจะไม่ไปแยงตารบกวน เพื่อนร่วมทางนะครับ อันนี้คือสำคัญมาก ไม่ใช่ว่า ซื้อถูกๆ แต่แสงไปกวนเพื่อนร่วมทางนี้ไม่โอเคครับ แล้วที่แสงไปรบกวนเพื่อนร่วมทางนี่คือเขาจะไม่มี cut off แต่ตัวนี้เขาจะมี cut off นะครับ แสงจะไม่ฟุ้ง เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะพาไปชมว่า แสงเขาจะขาว หรือสว่างมากขนาดไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอไปดูการรีวิวตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ อันนี้ของเดิม ไฟหรี่ รุ่นถ้าเป็นหลอดตัวของตัวเดิมนี่คือจะต่อออกมาโคมไฟหน้าด้วยนะครับ แต่ถ้าของเดิมๆเลยคือจะไม่มีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟต่ำ เห็นไหมสังเกตไหมว่าถ้าตัวนี้มันจะออกเหลืองๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสูง นี่ของเดิมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าของเดิมติดรถหรอกครับก็คือเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน คราวนี้เราจะมาทดสอบของ GPNE นะครับ ว่าเปลี่ยนมาแล้วจะเป็นยังไง ส่วนพวก H4 นะครับเราต้องใส่ฐานเข้าไปก่อนนะครับ เราใส่ฐานตัวนี้เข้าไปก่อน ปั๊บ เราก็ใส่ลูกยาง นะครับลูกยางปิดเข้าไปก่อน ต้องปิดให้สนิทนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้า อันนี้ สังเกต ตัวบัง LED ต้องอยู่ข้างล่างนะครับหรือสังเกตง่าย เอาสายไว้ข้างล่าง แล้วก็ดันเข้าไปเขาก็ยังมีล็อกของเขา พอเข้าปั๊บเราก็หมุน ให้เข้าล็อก ต่างระหว่างหลอดใหม่หลอดเก่านะครับตัวนี้ ขวามือจะเป็น LED นะครับของ GPNE ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดเดิม ฮาโลเจนนะครับ วันนี้เราก็มาดูหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมเปิดไฟหน้าก่อน ตัวนี้เราจะเตรียมการเปลี่ยนไฟหรี่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้า แต่อยู่ในกล้องมันออกเหลืองๆนะครับ แต่ไฟจริงมันจะสีขาว ไฟหรี่เราก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมเขานะครับ เสียงเบามากครับทำงานเสียงเบามาก คันนี้ก็20 กว่าปีแล้วนะครับคันนี้ ไทเกอร์รุ่นแรกครับ20 กว่าปีแล้วครับ เพิ่งวิ่งได้แค่แสนนิดๆ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งครับนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ไฟหน้า GPNE รุ่น R3 นะครับ นี่ไฟหน้านะครับเห็นไหมครับอันนี้รถเขาจอดเอียงนะครับก็เลยเอียง นี่ครับเห็นเส้นคัตออฟไหมครับเห็นไหมครับเขาชัดเจนอันนี้คือไฟต่ำอันนี้ไฟสูงนะครับ อันนี้คือผ่านฟิล์มหน้ารถ 60% นะครับ อันนี้เราลองมาดูข้างนอก ข้างนอกนี่สว่างมากครับ นะครับ ข้างนอกข้างในครับ โอเคครับ ครับผมอันนี้เป็นเวลา 6:39 น.นะครับท้องฟ้าก็ยังไม่มืดดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้
หน้า 60%
เราถ่ายผ่านฟิล์มหน้ารถนะครับ ความเข้มก็คือ 60% นะครับอันนี้เราถ่ายผ่านฟิล์มหน้ารถนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูจากด้านนอกนะครับ มานี่ ท้องฟ้ายังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับก็อาจจะ ไม่ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวลองดูในซอยนี้
นี่นะครับ เดี๋ยวเราลอง ดูกันไปนะครับ พอดีไม่มีเวลาไปถ่ายช่วงมืดๆนะครับ งานเยอะครับช่วงนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะให้รถเขาผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดอยู่กับที่นะครับจอดครับจอด
ดูเส้นคันทองข้างหน้าข้างๆ
นะครับ ลองดู แสงนะครับ พอดีเรามาเจอแสงนะครับเดี๋ยวเรา
สว่างกว่าโคมปกติ 5 เท่า ไฟปกติฮาโลเจน
ครับ เพราะหลอดเก่าที่เราใช้จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งใช้งานมา ประมาณ20 ปีนะครับ
นี่ลองเปิดไฟสูงนะครับ
อันนี้นะครับนี่เป็นไฟสูงนะครับ
โอ้สว่าง
ไฟสูงอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ก็สว่างกว่าหลอดเก่าเยอะมากนะครับด้วยความที่หลอดเก่าอาจจะเสื่อมสภาพไปแล้วด้วยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับ บ้านใจอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บนึงนะครับ ครับสังเกตจากด้านหน้าดูนะครับ จากรั้วด้านหน้านะครับก็ความสว่างก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับนี่เราถ่ายข้างนอกนะครับสว่างมากครับ
เปิดไฟสูงครับ
นี่นะครับอันนี้ดูจากด้านนอกนี่คือไฟสูงนะครับ นี่
อันนี้ลองปิดไฟครับ
ไฟต่ำ นี่
ลองไปถ่ายข้างนอก
ก็จะแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับ
เปลี่ยนไฟดีด
นี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านนอกให้ดูนะครับ
คันนี้เปลี่ยนไฟดีดด้วย
อันนี้ไฟหรี่เราก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ไฟหรี่นะครับ ถอยครับหนึ่งครับเบอร์หนึ่ง นี่อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ โอเค เบอร์สอง โอเคนี่เป็นไฟสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็จะไปรีวิวตอน ขับขี่ตอนกลางคืนให้ดูอีกทีนึงนะครับ พอดีช่วงนี้ก็งานจะยุ่งๆหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคครับ อันนี้ก็จบการรีวิวไฟหน้า LED ยี่ห้อ GPNE ด้วยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ทางเว็บไซต์ GPNE Thailand นะครับ ซื้อหลอดไฟ รุ่น R1 R2 R3 R4 นะครับ ลุ้นรับ iPhone 12 นะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากทาง ยี่ห้อเขานะครับ ซื้อมาใช้เองเหมือนกัน ถ้า ยี่ห้อ GPNE เห็นก็ อยากได้ iPhone 12 ครับ <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น พูดเล่น ยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ยี่ห้อ GPNE ครับ หรือในเพจ GPNE Thailand นะครับ LED ไฟหน้า LED นะครับ โอเคครับ ถือว่าโดยรวมถือว่า โอเคประทับใจครับ ครับผม ขอบคุณครับ